สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบเลาะนี่ครับไม้นี่แหละครับพี่น้องน้ำก็เริ่มแห้งเบิดแล้วครับพี่น้องก็ นี่ครับพระเจ้าก็เริ่มเกี่ยวเขาไปนะผมเอาเบ็ดกบมาปักร่องมึงครับพี่น้องนี่ครับ เป็นด้านในกู้เขาอยู่เลยนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวผมสิปักเบ็ดกบน้ำนี่ครับหมองมันแห้งๆที่แบบน้ำเริ่มลดแล้วครับพี่น้องเนี่ยน้ำจาก แบบนั้น สิมีกบบ่พี่น้องก็ มันจะเอาเบ็ดมาปักร่องเบิ่งครับพี่น้อง เป็นแบบเบ็ดปักหลักครับพี่น้อง นี่ครับไม้เฮ้าหมองนึงเดี๋ยวสิลงไปปักหมองนั้นน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับหาหมองใส่ก็สิยากเลยครับพี่น้องน้ำมันเริ่มแห้งลงเรื่อยๆ <laughs> น้ำเริ่มลดเริ่มบ่มีน้ำนะครับแต่ว่ากกบมันก็สิถอนนะครับคันคันน้ำอันนี้ แต่ว่ากบปีนี้ก็หายากอยู่ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับ นะครับพี่น้อง ซ้ำสิกินเขาสิบ่พอได้กินอยู่บ่พี่น้อง กบ เออ นี่แหละครับ ทำเลเขา ใส่เลาะนี่แหละพี่น้อง มันเป็นเขาเอื่นเลย น้ำเริ่มลดแล้วครับแล้วก็มันเป็น เกาะกลางสีข้ากบมันมา เล่นครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ดแบบปักหลักเขา สั้นๆแล้วก็ใส่เดือนครับ นะครับทำเลตรงนี้เหมาะครับ ครับผม ปัดลานเป็นแปลนสิแล้วครับพี่น้อง ใส่เดือนสิเป็นใส่เดือน ใส่เดือนใหญ่ครับพี่น้องใส่เดือนพี่เบิ้มครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่เลย เกี่ยวครับพี่น้อง ครับสูตรใส่เดือนใหญ่ ปักเข้าไปบัดโตครับ ใส่เสื้อแบบขาดมากพี่น้อง หานี่เต็งสายมันจังหน่อยครับพี่น้อง บ่ให้มันไปทั่ว ครับพี่น้อง จะเป็นประมาณนี้ครับดึบดาวดึบดาวดึบดาวอยู่สิครับ อ่ากบสีมา เบิ่มบ่ ใส่พี่น้องมาอีกจักหลังครับพี่น้องเดี๋ยวทำเลหมองนี้เลยครับพี่น้อง ใส่หมองนี้เลย จักหลังหนึ่งครับพี่น้อง ครับ หมายเฮา มีกบบ่พี่น้องหวังว่าคงสิมีกบมากินเด้อพี่น้อง นี่ครับ เหยียบพี่เบิ่มเฮาเสียบลงไป เราก็เอานี่ ถึงสายมันจังหน่อยครับพี่น้องบ่ให้มันไปทั่ว นี่ครับ เรียบร้อยเสร็จอีกหลังนึงครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นผลงานกันครับ นะครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม มาตอนเช้ามืดเลยครับพี่น้อง ครับเบิ่งกัน ลุ้นกันครับ สิมีกบติดเบ็ดเฮาบ่พี่น้อง เออ คือบ่ล่ะพี่น้อง ครับหลังที่เฮาใส่ไว้คือบ่ถือแล้วพี่น้อง คือบ่ถือ นี่ห้อยอยู่เด้พี่น้อง คุณนะห้อย ห้อยแตกเอเล่อยู่ ตัวหน่อยคือพี่น้องอะ บ่ถือก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง เอ้อมีห้อยอยู่เด้ครับพี่น้อง หลุดบ่คือจังได บางทีกบตัวหน่อยครับพี่น้อง กบตัวหน่อยไส้เดือนมันตัวใหญ่มันอิ่มก่อนคือครับพี่น้อง เต้นไปเต้นมา พอได้ไส้เดือนใหญ่มา ว่าสิมาใส่ข้ามันเป็น ข้ามีกบตัวใหญ่กินครับพี่น้องเอาไส้เดือนหน่อย กบหน่อยก็สิกินก่อน นั่นพี่น้องถึกแล้วครับ นี่ครับผม เห็นอุ้ย ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ตัวงามอยู่ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ หืมเอาละครับพี่น้อง นี่ละ ไส้เดือนใหญ่เฮา เอาละครับ แต้มแรกมาแล้วครับ สวยๆมาแล้วครับพี่น้อง กบปักหลักมาแล้ว เอาละครับ หนึ่งแต้มครับผม ครับรุ่นหลังต่อไป ผมมักใส่เบ็ดนี่ครับผมมันวัดกันไปเลยครับพี่น้อง วัดกันไปเลย โอ้พี่น้องอันนี้ก็ถือครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ มาแล้วครับผมเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ เกียกเกียกต้มออกลอก โอ้ยพี่น้อง ยุงคือมาหลายแท้ พุ่นครับพี่น้องยุง เอาละครับมาแล้วครับ เก็บครับ โอ้พี่น้องผมสิให้เบิ่งอันนี้ นี่ครับผม พี่น้องเบิ่งแมงดา แมงดามากัดกินกบพี่น้องเฮ็ดมันนี่มากัดมาจ่อกบ เห็นบ่ครับพี่น้อง มากินกบเสยครับ แหมมันตอดกบครับพี่น้อง <laughs> บ่เห็นกันบ่อยๆเลยครับแบบนี้ เอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้เห็นกันบ่อยๆเลยครับ แมงดากินกบ <laughs> ครับมันมาตอดกบผม กบผมก็เลยตายให้ครับแมงดาเอ้า ได้ฮอตแมงดาครับพี่น้อง <laughs> ถือทั้งกบทั้งแมงดา มึงพี่น้องเบิ่งยุงบินเนี่ยนะครับมีแต่ยุงเนี่ยนะครับพี่น้องบินอยู่ไหน หลายบ่หลายพี่น้องเบิ่งเอา กบผมตายเลยแมงดากัด นี่เป็นจังไดพี่น้องโอ้โห นี่บ่ถือครับ ใส่เบ็ดบ่หลายได้ครับพี่น้องวันเหยื่อเขาได้มายี่สิบตัว ยี่สิบ ยี่สิบตัวนะครับพี่น้องประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเกิน โอ้พี่น้องหลังนี่ นี่หลังนี่ พี่น้องเบิ้ง โอ้โห เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้ สวยๆครับพี่น้องสวยๆโอ้โหงามๆอีกแล้วครับพี่น้อง กบตัวงามๆเลย กบเริ่มตัวงามแล้วครับพี่น้อง เขา เกี่ยวออกเบิดละ ขวางขวางขวาง นี่ครับผม เก็บครับ ครับพี่น้องลุยต่อ เริ่มสิแจ้งแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า ก็ยังทันได้แจ้งดีครับพี่น้องใส่ไฟซอยซะก่อน โอ้พี่น้องหลังนี้ถืออีกแล้ว นี่ครับผม หลังนี้ถือครับพี่น้อง มึงครับล็อกขา ล็อกขาครับพี่น้องเอาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ครับผม โอ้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  ขวางเครือใหม่ครับพี่น้อง เครือใหม่ยังคือมันเนียน เอาผมเกือบล่มครับครับมาอีกแล้วครับนี่กบโตมงามครับ นี่เป็นจังไดครับ ทางนี้บ่ถือครับพี่น้อง เงียบกิ๊บ บวกเลาะนี่เป็นจังไดนี่ครับแก้วเข่าเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่มีกบมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ <coughs> น้ำข้นๆเนี่ยเหยื่อยังคือเก่าครับพี่น้องกบบ่มา หม่องใส่ก็สิไกลกันจังหน่อยนะครับมันสิหาหม่องใส่ยากละ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ทั้งหม่องก็บ่มีกบ <laughs> ครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับ ครับเกี่ยวเข่าออกเบิดเลยครับพี่น้อง หม่องนี้สิมีบ่ครับหน้าทงนี่ ไปครับพี่น้อง โอ้เลาะนี่ย่านบ่มีกบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเหยื่อเขายังๆเลย นี่ครับ บางหม่องก็บ่มีครับบางหม่องก็มีกบครับ แล้วแต่แล้วแต่ทงหน้า นะพี่น้องเก็บก่อนครับ โอ้พี่น้องยุงจับเต็มหน้าเลยครับว่าเป็นมนุษย์ยุงมาที่นี่ มันใส่แนวปิดหน้ามันก็หายใจบ่ออกครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ถือครับ กบบ่มีครับหม่องนี้ นี่ครับ ตรงนี้บ่มีกบครับ นี่ครับผม บ่มีกบครับ บ่ได้มีคุทงนะครับแต่เอาทางผมนี่ครับมันแรงไร หายากอยู่ด้วยครับกบ พี่น้องยุ่งไหม ทงนี้บ่มีกบครับพี่น้องนี่เหยื่อยังๆเลย โอ้ พลาดแล้วครับพี่น้อง พลาดแล้ว ครับผมมื้อนี้ก็นี่ครับผม ผลงาน ได้หาโตครับพี่น้อง ได้แต่อยู่อีกธงหนึ่งที่เขาใส่แหลกๆครับพี่น้องใส่น้ำกันแล้วอีก ไม่อีกธงหนึ่งบ่ได้เบ็ดยี่สิบห้าลังครับพี่น้องทั้งเบ็ดนี่ครับผมนับแล้ว ได้เหยื่อมามาใส่แบบปักหลักลองมือครับพี่น้อง เดี๋ยวอาจจะเอาหลอบสิ่งไปใส่ครับพี่น้องผมว่าโอ้ยุ่งไหม หลอบสิ่งไปใส่เพราะว่า กบมีอยู่หม่องนั้นครับพี่น้องมีอยู่แต่ว่า อีกเนี่ยครับธงเลาะนี่บ่มีเลยครับ เหยื่อยังคือเก่าเบิด <coughs> ผมว่ามันแล้วแต่แล้วแต่หม่องครับพี่น้องแล้วแต่หม่องแล้วแต่ธงแล้วแต่ไอ้นี่ ลางหม่องก็มีลางหม่องก็บ่มีครับก็สิหายากจังหน่อยครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผม ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาปักเบ็ดกบครับพี่น้องปักเบ็ดกบแบบ แบบปักเบ็ดโตครับใส่เดือนใหญ่ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งครับผมการใส่เบ็ด ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ